มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตคว้าเหรียญทอง การแข่งขันกีฬาลีลาศกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทย ครั้งที่ 46 ราชภัฏอุบลราชธานีเกม การแข่งขันกีฬาลีลาศรอบรอง และรอบชิงชนะเลิศกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยครั้งที่ 46 ราชภัฏอุบลราชธานีเกม ที่หอประชุมไพรประยอมมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี บรรยากาศเต็มไปด้วยสีสัน ความตระการตาของชุดนักกีฬา แต่ละทีมแบบจัดเต็ม และเหล่านักกีฬาต่างพร้อมสู้เต็มที่ ทั้งในประเภท standard และลาตินอเมริกัน ทั้งชายและหญิง มีคณะผู้จัดการทีมผู้ฝึกสอน ขบวนเชียร์ และผู้ชมเนืองแน่น โดยมีทีมที่เข้ามาชิง รอบรองชนะเลิศ 16 คู่ จากทั้งหมด 13 รายการแข่งขัน 13 เหรียญทอง ท่ามกลางบรรยากาศคึกคักสนุกสนาน เสียงเชียร์กระหึ่ม ตื่นเต้น เร้าใจเป็นระยะ โดยได้รับเกียรติจากคณะผู้บริหารและคณะร่วมมอบเหรียญรางวัล บนเวที อาทิผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ภาสกร นันทพานิช รองอธิการบดีฝ่ายยุทธศาสตร์และประกันคุณภาพ อาจารย์ดร.ไพวุฒิลังกา ประธานอนุกรรมการจัดการแข่งขัน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ประกิตสมัครค้ำ รองประธานอนุกรรมการจัดการแข่งขัน สำหรับผลการแข่งขันทีมมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต ครองเจ้าเหรียญทอง ได้ 5 เหรียญทอง ลำดับที่ 2 จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย 3 เหรียญทอง ลำดับที่ 3 มหาวิทยาลัยมหาสารคาม กับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ อย่างละ 2 เหรียญทอง และมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ได้ 1 เหรียญทอง